ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ Elliot Wave เนี่ยจริงๆถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ได้กับทุกเหรียญยิ่งเหรียญบางตัวที่มี Market Cap ต่ำๆหรือว่ามี historical น้อยๆเนี่ยคือมันไม่ใช่ Elliot Wave มันแค่เจ้าลากปั่นลากปั่นแค่นั้นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นเหรียญบนๆอย่าง Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ย Elliot Wave ก็ยังพอใช้ได้บ้างแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าแบบ Bitcoin กับพวก Ethereum เนี่ยพฤติการของมันเนี่ยมันต่างจากตลาดอื่นมากๆ เพราะว่ามันวิ่งกัน 24 ชั่วโมงเลย จริงๆ ถ้าเกิดอยากให้ดูเนี่ยเราอยากให้ทุกคนไปดู on chain กันมากกว่า เพราะว่าในตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือมันมีบล็อกเชนมันมีความโปร่งใส และมันจะมีการวิเคราะห์ที่เรียกว่า on chain เพราะว่าเราเอาข้อมูลของการเทรดหรือว่าแบบการโอนไปโอนมาที่อยู่บนบล็อกเชนเนี่ยออกมาทำ Data ได้หรือตัวอย่างเช่น คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้เราสามารถคำนวณต้นทุนเฉลี่ยของ Bitcoin ที่ทุกคนทั้งโลกถืออยู่ได้ เทียบกับราคาตอนนี้เพื่อดูว่าตอนนี้ Bitcoin ถูกหรือแพงกันแน่ ถ้าเกิดคุณจะซื้อ หรือถ้าเกิดสมมติลึกไปกว่านั้น คุณสามารถแยกได้ว่าอันนี้เป็นคนที่ถือ Bitcoin ระยะยาว หรือว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่เทรดระยะสั้น แล้วคนเทรดระยะสั้น หรือเทรดระยะยาวเนี่ยพอเขากำไรกี่เปอร์เซ็นต์เขาจะเทขาย แล้วพอเขาขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์เขาจะเริ่มมีแรงเข้าซื้อ ตรงนี้มันสามารถดูได้หมดเลยใน on-chain แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีคนดู on-chain มากเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นความรู้ใหม่แล้วคนก็คุ้นเคยกับ Elliott Wave มาก แต่ว่าบอกเลยถ้าเกิดใครดู on-chain เป็นเนี่ยบอกเลยว่าเป็นประโยชน์ในการเทรดหรือหาจุดเข้าซื้อมาก ๆ เลย